เจมส์ท่าทางแก่
ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับสูสองคน
ฮะ
บ่เกี่ยวกับสูแมนบ่ละบ่เกี่ยวกับสูสองคนนี่แมนบ่
มึงเบาอยู่นี่อีขี่
ทั้งหมดเลย
มึงบอกนี้ถอยไปมึง
ขา
ไม่เป็นไรฉันมีอภิสิทธิ์ฉันมีเงิน
ขอบคุณน้องเกมจากพระธาตุขามแก่นนะครับ
ฉันไม่ต้องลงแววก็ได้เพราะฉันมีอภิสิทธิ์ โอ๊ยโอ๊ยอย่าสุกกูแห้งไอ้นกกูสิว่ากูลง
เออเออเออ
เดี๋ยวได้ลาติดหนีบแล้วเอาหนีก่อน
ไอ้คิงอยู่ไสเนาะไอ้คิงเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ไอ้คิงอยู่ไสเนาะไอ้คิงเนาะ
ยางมาทางพี่เรียบร้อยนี่
ไอ้คิงพาวเวอร์
ไอ้ไอ้คิงไทบ้านคำเลาะออกมานี่ไอ้คิง
โอ้
คิงคิง
อาการเราร้อน
มาเอามาลายจากพี่เจมส์หน่อยพี่คิงพี่คิง
อ๋อ
บ้านคำรอจ้างแล้วครับขืนแล้วครับ
ฮะ
จ้างแล้วขืนแล้ว
ขอบคุณฟังพี่เด้อน้องไส้ฟังพี่น้ำ
เออ
ขอบคุณพี่เจมส์นะครับ
ขอบคุณเจ้าชายเหนือเมฆเบสนฤเบศ
จากไหน
ทำบุญร่วมมิตรนะคะ
ครับ
อีปอบมึงคือได้ใบใหญ่แท้
ปฏิพันธ์ข้างยางหนีคิงมาหอดแล้วแม่
เบากูนะ
พี่แหม่
ใส่โอ้ย
เบสนฤเบศเบา
เป็นบ้าเป็นบอแล้วกูจับตรวจ
อืม
เอาจริงมึงตาบอดมันนั่นสิลูก
เอาละ น้องเกม น้องเกม
หัวหน้าน้อยบ่ครับ หัวหน้าน้อยอยู่ใส่น้
น้องเกมพระราชขามแก่น
อยางลงมาหาบักลาจังบาทนะครับ
ไม่ทราบว่าป้าได้หรือยังเหรอ
หัวหน้าน้อยมามา
เวลาแป๊บนึงคือน้อง
ป้าได้แล้วติ
น้องมาจากน้ำพองนะครับมาจากพระธาตุขามแก่นนะครับเป็นน้องชายผู้ดูแลปฐมผู้ดูแลทีมงานตลก
ใส่แต่กางเกงใส่แต่กางเกงในอยู่กับมาโลดขันขันมันเงินนั่น นี่มาเอา
ดูแลหัวหน้าน้อยพร้อม
หัวหน้าน้อย
อยู่อยู่จนถึงเพลงพระธาตุขามแก่นนะครับพี่เจียมอย่าเพิ่งกลับนะครับ อุตส่าห์มาตะไกลเนาะไปก็เด้อครับ
อ่า สุ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
พ่ออยู่ต่อนะเดี๋ยวพวกหล่อๆเขาจะออกมาทีหลัง
บ่ต้องเว้ามากมาตรวจโควิดนางลง
ไป ปิดปากไว้
อย่าง
อันนี้มาตพระธาตุขามแก่นจังหวัดขอนแก่น
แม่น
เออ
เพิ่นก็อุตส่าห์มาให้ตีบ
เออ
แล้วพี่น้องซองดาวคือนางมิสซิลีแถวบัด
อ้าว
เพิ่นซื้อบัตรมาเบิ้งกับบุญหัว
แต่เพิ่นซื้อบัตรมาเบิ่งกับบุญหีหมอยมันก็แบบที่ปอบ
บุญโอ้ย
พูดมาก
ตัว
อย่าไป
ตัวหยังอีก
อย่าไป
เอา
อย่าไป
ต้องแง่หลังอย่างเดียว
ฉันมีเงินฉันไม่ต้องตรวจ
ตรวจตรวจ
เอาเงินมาขันมึงมาจากตรวจอ่ะ
ตรวจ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 ให้มันแล้วมันทั่ว
ต้องตรวจมึงจะยึกยักมึงจะยึกยักเดี๋ยวเอาจังซี่
เอาเปล่า
ต้องลามมันไป
เอาเปล่าแง่กับแง่แล้วเร็วเขา
เอามันต้องได้มัดอยู่บ่หมอ
เดี๋ยวมันแรงหนี
โอ้มาไม่มามึงจะไปใส่ทั่วที่ไม้เลยนะโอ้ย
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมันแรงหนี
ลามไป
มึงอย่าก้มหามันใกล้ไร
อ่ะกูถามดีๆเถอะ อันลามก็คือลามโพดลามโพก
โอ้ย พอบ่พาตด
เอา สิตรวจก็เฝ้าตรวจไปหนัง น่ะ
เนี่ย เอานิสัยเขามาใส่กับมึงโอ้ยกูมีคำสีดา
อีหยังจะมาตรวจจะมา ผูกกูปานสิตอนคุ้ยวะนี่แม่
คุณนายแม่ยังตดว่าเอี่ยมว่าอาย
ตัว ตัวมันว่าโยกอีกไงเนี่ย
เฝ้าตรวจ สิยิ่งหน้าผากกะยิ่ง สิเฝ้าเฮ็ดหยังเอ๊ะเอ้ย
ตรวจ
กระดอกกระเดียใช่ละ
แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่
เอาแนวแง่แนวแง่
แง่ใส่
แง่เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้
จะบอกว่าแง่ดังกูเด้อนี่เด้อ
แง่ดังหันละ
โอ้ย กะย้อนบ่ได้
เนี่ยตรวจโควิดเขาต้องเงี้ยดังบ้านพองฟ้าเงี้ยผู้ดัก
แม่
เออ แง่คือบ่แง่ แง่แต่ล่างนี่ก็ได้
ก็จะจีดแท่งไหล
หมอแซ่บจัดการ เอาอันนี้ไป
เอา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 
แง่มันเลย
เออ
ให้
หมอแซ่บแย่สิ
ให้ให้คอยแง่บ่
แง่มันเลย
คอยถนัดแง่อยู่
ค่อยๆเด้อมัน
เออ
แง่เข้าไป
เย็นแห้งไร
จักขีด
หมอ
มันจะมีสองขีดหรือสามขีดแง่เข้าไป
เอาละเอาละ
เออเออเอา
เดี๋ยวตนเดี๋ยวตน
ยามิน
เอาละพ่อพ่อ
ยามินยามิน
พอแล้วพอแล้ว
แง่เข้าไป
เออยามินเออ
เป็นไหน
คอยว่าว่ามันโอมิฟอน
แม่นหยังสนะ
แม่ ต้องเป็นเดียวซ่า
เออเดลต้า
มันเป็นตรงไหน มันต่างกันตรงไหนหมอ
กินมันสิเป็นสีตุยๆจักหน่อย
โอ้ ยน้ำลายหมอ
กูเป็นเดลต้า
เดลต้า
กูเป็นเดลต้า
เออไม่หยัง
น้ำลายแมงทอมสนากู
ตกลงกูเป็นเดลต้าติ
มึงเป็นเดียวซ่า
แม่แล้ว
ถ้ากูจะว่าตายติ
เอาจังสิเพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่นอนแง่ดังมัน
มึงอย่างเงี้ยดังบัด
แง่ดัง
เดี๋ยวแง่ดังกันแล้วคู่ใหญ่กูว่าแพ้กูว่าตาย
เอาเอาเอา
เดลต้า โอ๊ยโอ๊ย มาแย่มาแย่
บ่เงี้ยมึงสิว่ามึงเป็นเดียวต้าบ่
โอ๊ยช่วยด้วย
มึงสิแง่คือบ่แง่
อีพอ เงี้ย
เฮ้อ
เอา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 
มาแย่ดอกเดลต้า
เงี้ยเงี้ย
แสดงว่าอีนี่ติดโควิด แสดงว่าอีนี่ติดโควิดจัดการมัน
เอาไปกักตัวให้หมอ
เงี้ยเงี้ย